เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ได้รับการเผยแพร่มาจากอินเทอร์เน็ตต่างๆ ซึ่งไม่ควรนำมาลอกเลียนแบบ หรือทดลองพิสูจน์แต่อย่างใด หากเกิดอะไรขึ้น เราขอไม่รับผิดชอบต่อกรณีใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากเจตนาของเรานั้นต้องการทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง และเอาไว้รับชมเท่านั้นในสมัยก่อนเคยมีการเล่าลือเล่าอ้างกันว่า หากเราเบื่อหน่ายที่จะเล่นซ่อนหากับเพื่อนๆ เราก็น่าจะลองเล่นเกมซ่อนหากับสิ่งลี้ลับดูดีไหม ซึ่งแน่นอนครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่สำหรับเด็กน้อยไปจนถึงผู้ใหญ่ ที่หลงเชื่อเรื่องงมงายแบบนี้ แต่ก็ไม่วายที่จะมีวิธีการเล่นซ่อนหากับเจ้าตุ๊กตาตัวน้อย เพื่อสร้างความระทึกให้แก่ผู้เล่น ซึ่งมันก็เคยเป็นที่นิยมไปทั่วประเทศญี่ปุ่น โดยมันมีชื่อเรียกว่าฮิโตริคาคุเรนโบหรือก็คือการเล่นซ่อนหาคนเดียว ส่วนอีกคนก็ไม่ทราบได้ว่ามันคือมนุษย์หรือภูตผีหรือเปล่า แต่ในวันนี้ครับ ทาง TalelinkStory จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของฮิโตริคาคุเรนโบว่าจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปชมกันเลยครับ การเล่นฮิโตริคาคุเรนโบหรือการเล่นซ่อนหาคนเดียวนั้น อย่างแรกเลยก็คือ เราจะต้องมีตุ๊กตาอะไรก็ได้ขึ้นมาซะก่อน ซึ่งจะต้องมีลักษณะเหมือนมนุษย์ หรือว่ามีแขนขาเอาไว้เดิน อย่างเช่นตุ๊กตาเด็กน้อย หรือ teddy bear ก็ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวสาร หรือเส้นผมตัวเอง เข็ม กับเส้นด้ายสีแดง ของมีคม และสุดท้ายก็คือน้ำเกลือครับ ซึ่งวิธีการเล่นนั้น เราจะต้องนำเอาตุ๊กตามาเฉือน เพื่อเอาไส้ในออกให้หมด และใส่เล็บหรือผมลงไป พร้อมกับข้าวสาร จากนั้นก็เย็บปิดด้วยด้ายสีแดง และใช้เส้นด้ายพันไปรอบๆตัวตุ๊กตาตัวนั้น ก่อนจะตั้งชื่อให้มัน และพูดสามครั้ง เวลาในการเล่น เราจะต้องเล่นเวลาหลังตีสามขึ้นไปเท่านั้น และจะต้องเล่นแบบปิดไฟให้หมด ขั้นแรก เราจะต้องเป็นยักษ์ในการตามหาตุ๊กตา โดยเอาตุ๊กตาไปแช่ไว้ในอ่างห้องน้ำ และเราก็ไปประจำที่ หลับตานับหนึ่งถึงสิบ แล้วค่อยเอาของมีคมมาแทงตุ๊กตา พร้อมกับพูดว่า ฉันเจอแล้ว จากนั้นเราจะต้องสวมบทเป็นผู้ซ่อน โดยบอกกับตุ๊กตาว่า ตานี้นายจะต้องเป็นยักษ์ แล้วค่อยทิ้งของมีคมเอาไว้ จากนั้นก็ไปซ่อนยังจุดที่เราต้องการ โดยจะต้องมีน้ำเกลือพกติดตัวอยู่ด้วยตลอดเวลา ในระหว่างนี้ หลายคนมักจะบอกว่า ช่วงเวลาแบบนี้ พวกเขาจะสัมผัสได้ถึงเหตุการณ์ประหลาด ไม่ว่าจะเป็นเสียงเดิน เสียงลาก เสียงประหลาดรอบๆจุดที่ซ่อน เสียงขูดจากของมีคม หรือหนักเข้าก็ถึงขั้นเห็นตุ๊กตาขยับได้ เมื่อเราเห็นแล้ว จงอย่าพึ่งสติแตกเด็ดขาด ให้เราอมน้ำเกลือเอาไว้ แล้วพ่นใส่ตุ๊กตาตัวนั้น แล้วก็พูดกับมันว่า ฉันชนะแล้ว เป็นจำนวนสามครั้ง ก่อนจะนำตุ๊กตาไปเผาทำลายซะ เป็นอันจบเกมครับ และก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับ การละเล่นแบบนี้ไม่แนะนำหรือชักชวนให้ใครคิดเลียนแบบเด็ดขาด เตือนเอาไว้แล้วนะครับ ขอให้รับชมในรูปแบบความบันเทิงเท่านั้นนะครับ